สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้สิมาอัปเดตหมูป่าประจำคอกนะครับ มื้อนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับตอนนี้กินอิ่มแล้วครับ คุณพากันนอนแล้วครับ ธรรมดาของหมูครับ อิ่มแล้วก็นอนครับ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยนะครับ เฟี้ยงให้นอน หมดเฟี้ยงนอน ฮัลโหล เฮ้ยนะครับ เป็นไทอิ่มครับ เป็นจังซี่ครับหมู นี่ตัดหญ้ามาให้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เร็วไปเร็ว บ่สนใจนะครับ เลยบ่เห็นตัวหมูซ้ำครับมื้อนี้ <laughs> ออกมาให้เพิ่นเพิ่นอิ่มนะครับ ได้ต้มข้าวให้นะครับ เพิ่นกินอิ่ม สูคือเฉยทว่าเดี๋ยวแต่ว่าสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพิ่นอิ่ม แม่เลาะครับ มือสองมือว่าหันก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับ ลูกของแม่หมูยองนี่แหละครับ นี่ครับออกลูกแล้วนะครับ แต่ว่าได้แค่ตัวเดียวครับ ว่ามันสิได้จักสามจักสี่บ่แม่นนะครับ ได้ตัวเดียวครับ กินอิ่มพากันมุดเฟื่องนอนแล้วนะครับ โอ้ยเลยบ่ได้เห็นแล้วครับมันเฮ้ยคุณนอนสบายใจแล้ววะ <laughs> ปวดแล้วหมดเฟี้ยงเพิ่นอิ่มครับเลยบ่ได้ให้เห็นหมูน้อยซ้ำนะครับ อิ่มแล้วก็นอนครับ หมู ครับ แม่หมูหยองคลอดแล้วก็ ยังเหลืออีกสองแม่นะครับ นี่ครับแม่หนึ่ง กำลังท้องอยู่นะครับ ส่วนอีกแม่หนึ่ง ส่วนไหนบ่ หมดอยู่ใส่บัว บ่คือตอนหิวนะครับ ตอนหิวนี่ เห็นคนมานี่แล่นใส่เลยนะครับ กินอิ่มแล้วก็เป็นธรรมดาครับ เรียกว่าเห็นหมูหน่อยทำนะครับ รุ่นนี้ออกมาก็ คิดว่า สิเปิดแบ่งให้เอานั่นครับเห็นแล้วครับหมูน้อย นะครับ ครับ แม่ประเทศ แม่ประเทศ <laughs> ได้หุ่นเหนียวมากก็ที่ พี่น้องที่ถามเขามากก็ที่เปิดแบงค์แล้วครับตอนนี้ โอ้ครับหมูน้อย หัวครับ นั่นแหละครับ ได้ตัวเดียวแล้วนะครับ ได้ลูกท้นลูกเดียวนะครับ ผู้ที่สอบถามเขามาว่า สิแบ่งบ่ครับก็รุ่นนี้แหละครับสิแบ่งครับรุ่นที่กำลัง อยู่ในท้องนะครับแล้วค่อย สอบถามเขามาครับ ปล่อย ได้ก็พุ่นละครับ อายุครบสองเดือนหมดแล้วครับคือ เป็น ยานมแม่พุ่นเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี้สักวันครับ ว่าเพิ่นกินอิ่ม ง่วงนอนนะครับ <laughs> โอ้ย สำบายปานหมู เฟียงมาให้ที่นอนอย่างดีนะครับ เจ้าพะโล้พ่อพันหลักกับผมนอนสบายนะครับ นะครับหมูหน่อย <laughs> มันจะออกได้มื้อนี้เป็นมื้อ มื้อที่สองหรือที่สามนะครับ ออกวันวันที่ที่ ที่ห้าครับ ได้สามมื้อนี้นะครับ ออกวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาเลยครับ เป็นตัวแม่นะครับ ต้นตัวเดียวเลยแม่เดี๋ยวรอรุ่นอีกสองแม่ที่เหลือนะครับ ว่าจะได้จักตัวนะครับ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ ที่ที่เบอร์โทรไปให้นะครับ ก็ลองโทรเข้ามา สอบถามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ